โอ้โห กำลังควงตะหลิว แตบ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 
ใช่แล้ว
และนี่ก็คือเมนู
ผัดกะเพราค่ะ
อื้อหือผัดกะเพราเจนะครับ
หอมฉุย
อื้อหือสุดยอด เครื่องแน่นๆ โอ้โห ว้าว แม่กระเกดของกระทะ ถ้าหล่นมาจะเป็นไงคะ
อืม โอแดกสิคะ
ฮาสิคะ
โกยใส่จานสิคะกินเอง
อ๋อ
อืม
อืมต้องใจเย็นนะฮะ คั่วจนกว่าโปรตีนเกษตรจะแห้งเนาะ
ใช่น่ากินแล้วค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราสักพักหนึ่งเนาะอ่า เดี๋ยวเรามาจัดจานกันใส่จาน
อื้อหือ
หอมไหมคะ
ขณะ ที่ถ่ายอยู่นี่กลิ่นก็ขโมงโฉงเฉงอื้อหือชื่นใจดีมาก
ชื่นใจเลยค่ะฉุน
มีการมีการจามไปหลายรอบ
อืม
อ่านะครับ
อ่าโอเค เสร็จแล้วค่ะ
อื้อหือ
อืม เชิญพี่น้องนะคะ
พอพี่น้องมาเหลือเป็นเหลือแต่อะไรครับ จาน
เหลือแต่จาน
สุดยอด
โอ
อื้อ้หือ
นี่เลยค่ะ ผัดกะเพราเจ
อื้อหือ
จึ้งจึ้ง พร้อมเสิร์ฟค่ะ
โอเค